น้องลูกตาลนะคะถามมาว่า แต่ตะกร้าไม่ขึ้นต้องทำยังไงนะคะ หมายถึงตะกร้า TikTok Shop ใช่ไหมคะ ได้เลยเดี๋ยววันนี้จะพาไปทำไม่เกิน 1 นาทีเนี่ยโอ้ยทำได้เลยง่ายๆเลย แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะสำหรับการเชื่อมตะกร้าของ TikTok Shop ของเรานะคะ เราจะต้องมีแอปพลิเคชันชื่อว่า TikTok Seller นะคะ ตัวนี้เนาะ ต้องมีตัวนี้ก่อนนะคะ ก็ง่ายๆเลยสมัครกันได้ที่แอปพลิเคชันเลยนะคะ แล้วก็พอเรามีร้านของเราเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรามาที่การตั้งค่าตรงนี้นะ ฟันเฟืองด้านล่างขวามือนะคะ เสร็จปุ๊บให้เรามาที่บัญชี TikTok ที่เชื่อมโยง เสร็จปุ๊บให้เราเลือกบัญชี Marketing นะคะ ถ้าเราเลือกบัญชี Official Account เนี่ย เราจะไม่สามารถรับค่านายหน้าได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกอันนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้มันจะสามารถเชื่อม TikTok ได้ 4 ช่องเลย เต็มที่แม็กซ์สุดนะคะ ในการที่จะมีตะกร้าบนหน้า TikTok นะคะ แล้วเราก็กดเชื่อมโยงบัญชีตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ชื่อช่องของเราที่เราต้องการจะให้มันมีตะกร้าอยู่บนหน้าช่องนั้นนะคะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ สมมติว่าเราจะอยากให้มีตะกร้าบนช่องนี้นะคะ สังเกตดีๆว่ายังไม่มีตะกร้าเนาะ เราก็แค่เอาชื่อตรงนี้นะคะ มากรอกที่ แอป TikTok Seller นะคะ ชื่อ ให้ตรงนะคะ เป็นชื่อช่องให้ตรง เสร็จปุ๊บ ส่งคำเชิญค่ะ ส่งคำเชิญเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำยังไงต่อ ให้เราไปดูที่ช่องของเรานะคะ แล้วก็มากดตรงกล่องข้อความขาเข้านะคะ มันจะมี คำว่า นี่ค่ะ แจ้งเตือนระบบขอใหม่ ก็คือเมื่อกี้ที่เราได้ส่งขอมานะคะ ขอ เชื่อมกับตะกร้านั่นเอง นี่เห็นไหมคะ นี่คือร้านของเจ้าแม่ไอทีนะคะ อยากเชื่อมกับช่องนี้อีกด้วย ก็กดตอบรับคำขอนะคะ แล้วก็กดเชื่อมโยง เสร็จปุ๊บนะคะ ก็มาเช็คได้เลยค่ะว่าตะกร้าจะขึ้นไหมนะคะ ตรงนี้นะ แต่ให้เรา refresh ก่อนนะคะ ว่าจะขึ้นไหม จริงๆแล้วขึ้นค่ะ อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่น่าจะเกิน 1-2 นาทีนะคะ หรือไม่ก็สวิตช์ออกจากช่องเราไปก่อนนะคะ แล้วก็กลับมาช่องที่เราผูกตะกร้าเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวสวิตช์ออกไป แล้วก็สวิตช์กลับมานะคะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะคะ นี่เห็นไหมตะกร้ามาแล้วนะคะ ตะกร้าอยู่ตรงนี้ จากนั้นก็คือลงสินค้าได้เลย หรืออยากจะเอาสินค้าของร้านอื่นมาขายก็ได้เลยนะคะ รู้วิธีเชื่อมตะกร้ากันแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยทำถูกวิธีแล้วค่ะ แต่มันจุดนิดเดียวที่จะเชื่อมให้ตะกร้ามาโผล่ที่ช่อง TikTok ของเราเนาะ ก็ใครชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้างนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยค่ะ